ผีเสื้อก็บินลัดหน้าลัดหลังอยู่หั่นแหล้วหลายๆค่ะ ก็สิ บ่ได้จบขยายพันธุ์ลงใน คลองซอยค่ะ บ่ใส่ถุงมือค่ะเพราะว่า น่าจะของบ่ได้ใส่เคมีแม้แต่หยดเดียว ก็เลยบ่ค่อยย้าน มื้อนี้ลมเย็นว่อยๆอยู่ค่ะสงสัยสิเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะเบิ่งทรง <laughs> ดีใจ นี่ค่ะถนนทางเข้า ค่ะ ทางมาหน้านี่ค่ะ ก็มาเดี่ยวมุมนี้ มันก็ มีหน้าอยู่สามไร่ โอ้ ข้องซอยที่ ที่เฮาอัน เอาแหนแดงไปเลี้ยงแล้วค่ะ เจ้าของก็บ่ค่อยได้เข้ามาค่ะบ่ค่อยมาบ่มาบ่หอดมันไกล เนี่ยมาบ่หอดมันไกล คนทำนาเกษตรกรเพิ่นจะบ่ชอบต้นไม้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าหนึ่งบังแดดบังหยังของต้นเขา แต่ว่าอุ้ยอันนี้งามค่ะนี่ แหนแดงอยู่ป่านี่งาม โอ้ยบ่ได้เอาเนี่ยมาตักเนาะ ค่ะคุณสยามสยามคุณสยามค่ะ มื้อนี้ไปทำงานไปเนาะ ตัดบ่ไหวค่ะหญ้าครับเต็มเลย โอ้บ่ได้ดึงมันออก อืมตามหัวมันเนาะมันเกิดโลด เกี่ยวปนไปกับเขาละ ขออนุญาตว่างจักหน่อย บักเล็บแมวก็ย่างย่างอยู่ค่ะ บักเล็บแมวก็ย่างย่างอยู่ อืม ขอบคุณนะคะ คุณสยาม เรากำลังเบิงเราเบิงตลอดเลยขอบคุณมาก มี อ่า ผักอีหยังก่อนล่ะ อันนี้ต้นเขาสูงประมาณร้อย เจ็ดสิบแล้วค่ะ สูงคักอีหลีถ้าเบิ่งมันสิล่มไปยัง ข้องสร้อยที่ ที่เฮาอัน เอาแหนแดงไปเลี้ยงแล้วค่ะ มาทงหน้าค่ะมื้อนี้ มาเด้อเพื่อนๆเขามาชมมารับชมเด้อค่ะกำลังถ่ายทอดสดอยู่ทงหน้าลม ห่อนอยู่จ้า เสียงป่า บ่อนต้ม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 อยู่ อืม กำลังเป็นช่อแล้วกำลังสิออกหน่วยแล้วเด้อบางเล็บแมวนั่น นี่ค่ะ ก็สิเป็นธงที่ มี <laughs> โอ้ยบ่ได้เอาแนวตักมากค่ะ ก็เลยเอามือตักเอา เขียวๆที่มันเป็นข้าวเมาอ่ะเพื่อนอื่น เป็นเป็นระยะข้าวเมาแล้วก็เอาไปตาก สองมือแล้วก็เก็บกระถิน กระถินเทพาเขาจะเอิ่นว่ากระถินเทพา ตะกี้เอิ่นกระถินนรงค์ อันเดี๋ยวนี้เพิ่นเอ่ย เม็ดมันจะงาม บ่แตกบ่หัก ตากหลายมือก็หักเลยเป็นเขา ไปสีร่องเบิงแต่ว่ามันห่อนเด้อ เบิงทรงคือบ่มีแดดแต่ว่าห่อน ห่อนอยู่จ้าห่อนอยู่ ผักกระแยงแต่ว่าก็ต้องลงไปเพราะว่าผักกระแยงของครูยายอ้อยบ่ได้ บ่ได้อยู่ทางคันแท่หน้าคือบ้านเพิ่นมันมาอยู่น้ำต้นเขาสูงกับ ขอบคุณอ่าสาย ขอบคุณคุณปิยนันท์นะคะที่รับชมขอบคุณ มากๆถ้าเมนว่าขอบคุณละวินันค่ะ ถ้าเมนว่ามีโอกาสกสิบอีกเทื่อนึงกสิวันเสาร์ก็จะไล่อีกเทื่อนึง เม็ดมันจะงาม บ่แตกบ่หัก ตากหลายมือก็หักเลยเป็นเขา ไปสี ก็สิไปโยนใส่ คลองซ้อยกันค่ะ คลองซ้อย ลงไปแล้ว อืม ขอบคุณนะคะคุณสยามเรากำลังเบิ้งเราเบิ้งตลอดเลยขอบคุณมากมัวแต่เก็บอัน แหนแดงไปลง ไปลงบอ ของคุณคนรักหมาขอบคุณวรัญญาผู้บุญโอบขอบคุณ บุษบานะคะ ขอบคุณ ก็ให้คนหมดของมาได้เพราะว่า อยากจะจงเห็ดไปอยู่ให้มันเกิดเลยได้ อืมว่ามันเห็ดก้อนหินตัวนี้โอ้ย จริงๆก็ว่าจะไล่ จะไล่สุดยางเด้นี่ที่สอง โอ้ยไม่นัดหมายกับเอเอไฟเบอร์พะนะ โอ้ยสิได้เมียบ้านแล้วมัน นี่ช่วงช่วงเมษาต้นปีค่ะที่มันห่อนหลายๆนี่ ต้นนี่ตายเลย ยืนต้นตายเลย บุนี่เดี๋ยวเด้อ เพราะว่า บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมา นี่แหละคือไม่ได้ตั้งใจ นี่ค่ะ ก็สิเป็นธงที่ มี หนาว ไหนล่ะ มันคือเขาไปนี่ล่ะ เฮ็ดหน้าจน เริ่มจะหูแล้วพุ่นน่ะดอกหญ้าก็งาม อุ้ยอันนี้งามค่ะนี่ เนื้อแดงอยู่ป่านี่งาม โอ้ยบ่ได้เอาเนี่ยมาตักเนาะ พุ่นนะ นี่ค่ะโอ้ยงาม ผู้ใดคิดฮอดบ้านกระเบิงเด้อค่ะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านเฮากระเบิงเด้อค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะโอ้ยลืมเห็น สาย สวัสดีจ้ามา กระจอกเนื้อเนื้อแดงค่ะ เอาเนื้อแดงมาเลี้ยงเต็มเลย